สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มาดูความคืบหน้าของการทดลองปลูกข้าวหอมมะลินอกฤดู แล้วก็ปลูกแบบใช้น้ำน้อยครับ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ครับผม มีเพลี้ยอ่อนระบาดนะ ขึ้นเต็มเลยครับ แล้วก็ฉีดยาไม่ได้ด้วยครับผม เพราะว่าในแปลงแล้วก็ปลูกผักไว้กินด้วย ก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้ก็ทำให้ทราบว่าการปลูกข้าวแบบใช้น้ำน้อย แบบไม่ต้องมีน้ำขังเนี่ยมันมีปัญหาเยอะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มโตขึ้นมาก็จะมีพวกจิ้งหรีดมากัดนะ พอออกรวงก็จะมีเพลี้ยเป็นเพลี้ยอ่อนระบาด ทำให้ไม่ได้ผลผลิต แล้วก็เม็ดข้าวก็จะสุกไม่สม่ำเสมอครับ นะส่วนใหญ่จะรีบครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ต้องโละอย่างเดียวครับ ไม่สามารถเอาต่อได้ ทดลองดูก่อนเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะ และแก้ไขยังไงนะ เพราะว่าถ้าเราลงแปลงจริงเนี่ย มันลงทุนเยอะครับ การทำข้าวหอมมะลินอกฤดูเนี่ยหมดข้อสงสัยนะในการทำข้าวหอมมะลินอกฤดูครับ ผมว่าผลผลิตมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ผมว่าไม่คุ้มกับค่าแรงหรือการลงทุนครับผมนะหายคาใจครับ